โอ้ยป่านี่จนว่า แห้งสาบลาบอยู่ข้างทางก็คือจังบ่มีคนมาเก็บเอา น่ะจ้ะ ขี้ไก่ข่อยได้เด้อ แวะมาป่าใหม่พ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่งนั่นพังหมดเด้นี่ บ่ได้กินดีดอกนี่เห็นบ่น่ะ แตกหักบ่ในดอกเห็ด ใช่เบิ่ง แตกหักหมด บ่ได้กินดีดอก <laughs> นั่นนี่จ้ะ ดอกแห้งกาแห้งเบิ่งแน่นี่ แห้งหมดแล้วนี่แห้งหมดแล้วนี่อยู่แต่หน้าจนกันพุ่นน่ะจนว่าแห้งขอบคออื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มามาเบิ่งในทางนี้ก็แห้งหมดนี่เบิ่งแน่นี่ เบิ่งแน่นี่ คลอแคแลนี่ พุ่นน่ะ สงสัยเกิดแต่โดนแล้วพุ่นน่ะขาแห้งหมดเลยอื้อหือ แห้ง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 อู้ เบิ่งข้างในนี่ เบิ่งโอ้พี่จ้ะ ข้างในหญ้าพี่ พี่ พุ่นน่ะ พอได้เบิ่งดีแล้วพวกเจ้าเอ้าขาดครึ่ง ขาขาดขาแตก อือ คิดฮอดไอ้คุณพี่แล้วไม่คนสวยล่ะ เป็นคนเลย เป็นคนงัดเฮ็ดขึ้นมา น้องจอยเป็นคนไทย จนว่าแห้งหมดอรวด มึงแน่ อื้อหือ ไปจ้ะโอ้โหพี่ พี่นะ <laughs> รถ รถขี่ผ่านแห้งหลายพัดใบไม้น้ำไอ้ ฝนตกใส่ต้นไม้เนาะไอ้มันน้ำมันในหยดใส่หัวจอย แตกพังหมด แต่ละต้นศาสตร์มัน โอ้ยเนาะ ป่านกินโจกอีแม่ข่อย ป่านกินโจกโอ้โอ้ยโอ้ข่อยบ่เห็นข่อยบ่เห็นข่อยเหยียบถึกดอกเห็ดก็จังข่อยตื่น มึงโอ้ยกำลังเกิดพุ่นน่ะ ดอกซ้ำนี่ละไอ้ที่แล้วมัก เกิดอยู่ใต้หญ้าเบิ่งแน่นี่ เบิ่ง เฮ็ดเอทนุถนอมหลายกับพังคือเก่า งัดมันขึ้นมาแห้งๆมึงกันน่ะมึงแน่นี่ อือ น่ะขาเพิ่นน่ะ เห็นมันอยู่แต่หญ้าดอกน้อยๆงัดขึ้นมาเพิ่นก็อวบอยู่เด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พี่น่ะ ทนุถนอมกับพัง งัดซะเลย จนว่าเฒ่า พุ่นน่ะขาเพิ่น ตะล่างยากแต่ นี่เอาดอกโอ้ย เอาดอกอวบๆมันนี่ หน่อยหน่อยเอาไว้เอาไว้ ดอกนี้เอาอยู่ ดอกที่จริงมันกำลังเกิดอยู่จ้ะ ดอกน้อยๆมันไป โอ้ย เสียงเหยียบดอกแค่ดังป๊อแปะป๊อแปะอยู่ แต่สงสาร แต่สงสารน่าสงสาร อืมอันนี้ดอกสวยจ้ะ ถ้าอยู่ดอกเดียวดอกสวยดอกอวบ ถ้าเกิดหลายๆดอกนี่ เจ้ โอ้ยหอยคนมาเก็บแล้วนี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลย แม่นคนมันหรือหยังมาเคลียร์เพิ่นเล่นนี่ ดอกอุ่นน่ะ มื้อนั้นที่จอยเก็บไปดอกใหญ่ๆน่ะไอ้ที่ว่ามันใจโพดเพิ่นว่า แซ่บบ่ล่ะพัดได้กินแซ่บอยู่เพิ่นว่า แต่ว่าฉันน่ะมักดอกน้อยๆเพิ่นว่า จะหาดอกน้อยๆมาฉันในเด้อพะนะ ดอกน้อยๆตะปุตะเปะ เอาล่ะอย่าขี้แห้งหลายอ้าย ดอกน้อยๆจังสิเรามักกินไอ้จิต อันล่างยากๆกันมักแท้ดอก ดอกน้อยๆ ไปผัดใส่ไข่เป็ดให้อ้ายแล้วมักคักโอ้ย ส่ำนี้แหละเรามัก <laughs> ผัดใส่ไข่เป็ดให้เรา ใส่เผ็ดผัดใส่ไข่เป็ดใส่บรอกโคลี ใส่ผักกาด ขออนุญาตงัดขึ้นมาจั่งซี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยใส่จอยมางัดเอาทีละดอกทีละดอกจะเอาบ่ได้ดอก เอาไปตัวทาก นั่นก็เฝ้าเห็ดจะกินเห็ดแย่งกันกับตัวทาก บ่งัดทีละหน่อยทีละหน่อยบ่ได้ดอก ใจหาย ไปงัดไปเรากิน <laughs> งัดไปเรากิน ดอกน้อยๆแน่ๆน่ะ เห็นว่าอยู่ในไตหญ้างัดขึ้นมาจั่งซี้มันดอกงามอยู่เด้อจ้ะ พุ่นน่ะ งัดขึ้นมาขาเพิ่นละยาวอยู่ เห็นบ่น่ะ พุ่นน่ะ ออกไปแม่ทาก แย่งกันกับทากได้อปะทีนี้พ่อเราเทินน่ะ มันนี่มาเก็บดอกสนิก็ดีแล้ว โอ้ยห้อยห้อยคนมาเก็บแล้วจ้ะนี่อีหลีของเขาเขาเจ้าเคลียร์มึงนั่นนี่ เขาเจ้าเคลียร์พอแห้งแล้วนี่ มาเก็บขี้เก่าเขาเจ้าใครก็บ่ได้หยังนะจ๊ะเนาะมึงนี่ ใครก็บ่ได้หยังจักอย่างอยู่ โอ้ ปาดโทษไตหญ้าพี่น้องปาดโทษพุ่นน่ะ เห็นบ่พุ่นน่ะ อือหือ ปาดติโต เห็นว่าโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังใดจ่อยเอาสิบ่ให้มันแตกมันหัก โอ้ เปิดหญ้าออกมามีแต่ขาใหญ่ๆ โอ้ยอยู่ข้างๆก็เฮ็ด เก็บเห็ดมาวางไว้ข้างๆโอ้ยปาดติโต พี่น่ะปาดพี่มาพี่น้องเอ้ยปาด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 พุ่นน่ะ เฮ็ดจังใดก็สิได้เก็บดีโอ้ยขออนุญาตตั้งกล้องเด้อบัดนี้เด้อบ่ได้ละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เก็บแบบนี้บ่ได้เลยพังหมดเลยเฮ็ด เบิ่ง สิเปิดให้เบิ่งพี่น่ะพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะจ้าเห็นบ่พุ่นน่ะ อืม พุ่นน่ะ อื้อหือ พุ่นน่ะ พังหมด ดอกเห็ดงามๆน่ะพังหมด ซอยเบิด มันก็เกิดอยู่ใต้รากไม้ละหายอื้อ จับแห้งกับพังจับแห้งกับพังกับพังคือเก่า โอ้ย เธอก็หมดหม้องเกิดแล้วหายเนาะ แตกแล้วปะจ๊ะนี่ แตกออกมา โอ้ยเบิ่งเนี่ย ขาเห็ดนะ สุดยอดเลยว่าซั่นจ้ะ เห็นบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ ขอโทษขออภัย แตกพังหมดกันยังวะ พนักงานก็มาวางไว้ข้างนอกให้เบิ่ง อื้อพี่นะ โอ้ยมันมาเกิดอยู่ ใต้นี่ พี่นะทางพี่นะ อือ กล่องอยู่ทางหนึ่งเก็บอยู่ทางหนึ่งอะไรปัจจุบันพ่อแม่พี่น้องเลย กำลังออก ดอกเหี้ย มีแต่ดินอาเนี่ย มาเบิ่งทางพี่จ้ะ พี่จะเปิดให้เบิ่ง พี่เห็นบ่พี่ ดอกเห็ดนะ อืม แตก จังได๋ก็พังละของัดซะ มันคักๆซะ พูดนะจ๊ะ เอ้ยเลือดบัวปะจ๊ะนี่เฮ้ยเบิ่งตัวขาดอกเห็ด จะมันคักหลายสวยงามคักเนาะจ๊ะเนาะ สวยงามคักโอ้ยกลุ่มนี้จังว่าไข่แน่ รถอีหยังเนาะเนาะ เสียงดังจ้ะเนาะ ปาดเบิ่ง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 พ่อแม่พี่น้อง ปาดปาดโอ้ดอกเห็ดฉีกเลยพุ่นน่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะ เบิ่งสิงัดออกให้เบิ่งเนี่ย ดอกเห็ดน่ะ โอ้ยขาดสำขา โอ้ยพี่น่ะโอ้ ดอกใหญ่น่ะพังหมดละพี่น่ะ ข้างล่างพี่ ดอกใหญ่ๆน่ะพังหมดแล้ว อือหือหือ นะจ้า ข้าอยู่ขาเพิ่นงาม เป็นจังได เบิ่งมาเบิ่งดอกใหญ่ๆทางพี่พุ่นน่ะ งัดแงะพังหมดแล้วอีแม่ข่อย โอ้ย บ่ได้ดีดอกเด้อดอกนี่เชย พุ่นนะ ฉีกหมดเลย อือหือมึงเนี่ย เบิ่งเนี่ย สุดยอดบ่พุ่นน่ะ เขาฉีกขาดหมดละ เปิดออกจากกอหญ้าพุ่น หางัดเอาในกอหญ้า โอ้โหเบิ่งเนี่ย โอ้ย โอ้ยแตกพังหมดทั้งนี้ อืม อืม ทึ่งๆพี่จ้ะแต่งัดเอาอยู่ในพี่ข้างในพี่ พี่นะ อืม พี่นะ เก็บเอานี่มันแตกประหยัดมันโอ้ยป๊าดติโถมาเบิ่งทางพี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งทางพี่บ่ค่อยอยากกรีดแท้เนาะ มาผู้เดียว กรีดบ่กรีดบ่กรีดเบิ่งแน่นี่เบิ่งแน่นี่เห็นบ่นี่ เบิ่งแน่จ้าพูน่ะ พูน่ะป๊าดพูน่ะ มึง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  เปิดฉากมาพูน่ะ ป๊าดติโถ ป๊าด ทองคำมะลิอยู่ในหญ้ากอหญ้าเบิ่งแน่ ป๊าดเบิ่งโอ้ลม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 กล้องยันลม เปิดออกมาทองคำอยู่ในป่าพุ่นน่ะ สวยงามขนาดนะจ๊ะเนาะ สุดยอดอีหลี เบิ่งแน่ อึ้งไปเลย เบิ่งเลยจ้ะแต่ละดอกเดี๋ยวมาวางไว้ข้างนอกให้ดูนะ ขาดอีกแล้ว ขนาด จับที่สองมือเด่นนะ แหวงแหวง แหวงแหวง โอ้ยโอ้ยแต่งามเนี่ยเถอะ ขาดจะแหวงเด้อ ปาดติโถปาดปาดปาดเบิ่งดอกนี่ สุดยอดบ่จ้า โอ้ยดอกหนึ่ง โอ้ยขาดขาขาด งัดออกมาจากกอหญ้า ขอบอกว่าต้องตะลึง ทองคำ พังเด่น ก็ได้ดีออกจากดอกนี่ แตกหมดละ พุ่นน่ะป๊าดเคยเห็นบ่นี่ พุ่นน่ะ สุดยอดบ่พุ่นน่ะ พังแล้ว ขา ขาเห็ด ขาเห็ดขาเห็ด มันพังหมดแล้วนะเพราะว่า สุดยอดบ่พุ่นน่ะ อือ อือ พังหมดนี่เก็บมาคือเก่า สวยสดงดงาม โอ้โหข้อยเจ้าจังใดเนาะนี่แม่เบิ่งแน่นี่ มาเบิ่งทางพี่ หันมาทางนี้บัดทีนี้เบิ่งแน่นี่ เบิ่งแน่ ปาดปาดนางพญา โอ้ย ได้ดีบ่เนาะ ได้ดีบ่เนาะ แตกซะเนาะโอ้ยขาดเลยเห็นบ่นี่ว่าแล้วตัว อืม อืม ป๊าดพ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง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  เบิ่ง เห็ดมันปูจ้าดักใจเท่าฝ่ามือเลยเห็ดมันปู สุดยอดบ่พุ่นน่ะ หืม อ้อขาดพัง แตกหักเก็บเข้าก็ ตากัน ดอกนี่ ดอกนี่จ้า ดอกนี่ โอ้ย บางดอกนี่ พุ่นน่ะ อุ้ยงัดออกมาแต่ละดอกเขาบอกว่าต้องอึ้ง ห้องทางพี่ปะจ๊ะนี่ ห้องทางพี่มาหันมาทางพี่จ้ะ หันมาทางพี่หันมาทางพี่ พาในหมดแค่นี้ พี่ พี่น่ะข้างล่างพี่ พี่อ่ะเห็นบ่พี่น่ะ พี่น่ะจ้า พุ่นน่ะ อืม อืม สุดยอดจ้ะสุดยอด ทองคำพุ่นน่ะ โอ้ย พวกเจ้านี่ตะลึงเลยล่ะทีเดียวนี่ ดอกนี้จะว่าซี่ซ้ำ เออปล่อยไปหน่อยซะ ซี่ซ้ำ มาเบิ่งพี่ไปทางอ๋อเจ้าจังใดนี่ แตกพัง แตกแล้ว แตกแล้วจ้ะ นี่นี่ เละตุ่มเปะ <coughs> อู้ ทางพี่บ้านไหนหมดจ้ะ อืม อืม เป็นได หมดละไปแต่ยาน อันนี้ ดอกนี้มัน โอ้ยข้างข้างหลังตัวพี่กระดอกหนึ่งพี่ เปิดขึ้นมาสองดอกพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งพี่งัดออกอยู่ข้างหลัง มาหาเบิ่งหมออื่นดู โอ้ยสะใจสะใจ สะใจดอกใหญ่ๆสวยๆพี่ ดอกน้อยๆกำลังเกิดเพียบเลยล่ะ อ้าวลมแห้ง ฝ่าเก็บฝ่าเมื่อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อยู่ข้างป่าในดงผู้เดียว ตาย่าน <laughs> แต่ว่ารถเขาเจ้าเลิกงานเขาเจ้าก็แล่นแตกสดๆอยู่ดอกว่า มาเบิ่งพี่มาเบิ่งพี่เป็นจังไดพุ่นน่ะเปิดออกมา ขอบอกว่าต้องอ้าปากค้างตะลึงจ้ะ สุดยอดเลยเนาะเห็นบ่พี่เห็นมาใกล้ๆกัน สิได้ถ่ายรูปสวยๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิได้เห็นนำ พุ่นน่ะ อือ โอ้ย สุดยอดจ้ะสุดยอด สุดยอด ของเห็ดจ้าพุ่นน่ะ พุ่นน่ะโอ้ยสุดยอดดอกเห็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เกินไปแล้ว ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกจ้า มามา ใส่กระตา ฝนตกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝนตกเบิ่งได้ พุ่นน่ะ ดอกใหญ่มาก สวยมากนะจ๊ะเนาะ โอ้ยอย่าฝ่าวจ้ะพุ่นน่ะ สุดยอดเลย ใหญ่มากใหญ่เท่าใบหน้าเลยจ้ะ เห็ด DENMARK เลยจ้ะ สวยงามมากจ้ะ สามดอกแกงได้จ้ะ เอาเข้ากระตากันอุ้ยจะไม่งามหลาย What ใหญ่เท่าใบหน้า เก็บเข้ากระตาฝนตกใส่หัวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวย่างอีกจักหน่อย ก็สิเมื่อแล้วจ้ะ รถก็แล่นดีดีดอกแต่ว่าก็บ่มันก็บ่เป็นตาย้านปานใดแต่ว่าคือว่าล่ะเนาะ จักว่ารถจักว่า อิหยังแน่ๆล่ะ ก็มีแต่ผู้ชายขับทางนี้ <laughs> มีผู้หญิงผู้เดียวนั่งเว้าแว่ๆหัวดำๆซะล่ะ พุ่นนะจ้ะเฮ้ยเลิศอีหลี ทางพี่ก็มีแต่ล่ะ พี่จ้ะว้าว ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าว เก็บอย่างสบายใจ ไม่ต้องกลัวใครมาแย่งแต่ว่าก็ย้านอยู่ ถ้ามีผู้มาแย่งก็ดีคือกันแล้วบ่ย้าน <laughs> โอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ยขาดเห็นบ่น่ะ ได้กินดีดอก โอ้ยเป็นกลุ่มอยู่ตรงนี้ เป็นกลุ่มอยู่จ้าพุ่นน่ะ ดอกน้อยๆอ่ะ ไอ้ทิดมักคักแล้วนี่ อืม พังหมด โอ้ย หลากใหม่ พังจ้ะ บ่ได้กินดีดอกอ้ายเจ้าเป็นโจกอัปะ เป็นโจกจ้ะเป็นโจก โอ้ยพี่น่ะ แน่นี่ มันก็เกิดดีดีที่น้ำยาจังสิ หางสิมันก็เกิดดีดีดอกนะ ไป ใส่พี่ เหลืองๆทางนี้แม่นหมดตัวนี้ พี่น่ะโอ้ยห้อยคนมาเอาแล้วนี่ ห้อยกระเจ้าเคลียร์ เอาดอกใหญ่มันดอกน้อยกระเจ้าเคลียร์หัวซักหัวความไว้แต่ละต้นซาก เบิ่ง เบิ่งดอกน้อยเขาเจ้าบ่เอาเขาเจ้าแต่ว่าเขาเจ้าเคี่ยวดอกใหญ่เบิ่งแหน่ หัวซักหัวขวบ แต่ละต้น อ้าอีแม่ข่อย พังหมด มันดอกโอ้ย มันดอกน้อยหลายเนาะจ้ะเนาะ นะ นี่จ้ะโอ้ยพี่น่ะพุ่นน่ะ โอ้โห ใส่เวลาในจักหน่อยเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะก็ฝ้าวพยายามเก็บแบบ บ่ลีลาคือกันล่ะจ้ะ พุ่นน่ะ สุดยอดไปเลย สะใจบ่มื้อนี้ บ่ คนเข้ามากระดวง พุ่นน่ะ คันบ่เอาน้อยๆนี่ก็บ่ได้มาอีกอะ สิบ่ได้แหบ <laughs> นะจ๊ะ ดอกน้อยๆก็เพียบอยู่เด้อกำลังเกิดปะ หาต่อ เบิ่งพ่อแม่พี่น้องดอกน้อยๆกำลังเกิด ดอกเล็กดอกใหญ่ก็บ้านฉัน อืมพี่น่ะ อ่ะขึ้นมาตะขามาตะนั่นก็ดีคือกันล่ะจังบ่เปื้อน อืม อู้ยกล่องกล่องไปแล้วจ้ะไปแล้วนางไปแล้วนางไปแล้วเอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะพากลับบ้านแล้วย่านแล้วคลิปนี้จะขอฝากไปแค่นี้แล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะสุดยอดอีหลีจ้ะพาฟินพามวนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องจ้ะเลิศอีหลี เดินเดินจะได้เก็บเห็ดไอ้มันปูน้ำเพิ่นไอ้อ้วยปุ่นน่ะเบิ่งเฮ้ย อ้าวกล่องข่อย เท่าฟ้ามือเอาละจ้ะกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark นะจ๊ะเด้อเฮ้ยเลิศอีหลีปุ่น ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ กลับแล้วกลับแล้วย่านย่านย่าน